โอ้โห หาวุ่นเลยหาหัวจุ๊บไม่เจอ นี่นะครับ โอ้โห ลองขี่อย่างเนี้ยมันอ่อนหรือยังอ่ะ
อ่อน
นอนนะ นี่เสร็จแล้ว รับรถแล้วรับรถแล้วไปซิ่งแล้วเนี่ยพร้อมซิ่งแล้วใช่ไหม ลูกสูบแบบไม่นวดด้วย
สูบโบราณนี่
โอ้โหสิ่งรุดด้วย เนาะโหสตาร์ทมือชึ่งเลยดู
ดูหน้าก่อนนะโหไปยังไง
ไปไหน
ดูทางให้ดีเดี๋ยวโดนรถเขา